ครับ สวัสดีครับ ป้าจตุพรเหรอครับ ครับ ผมใกล้จะถึงแล้วครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ้ายังไงผมถึงก่อนก็จับบัตรคิวไว้รอ ได้ครับได้ ยังไงป้าอย่าลืมอ่าเอาหลักฐานมาให้ครบก็แล้วกันนะครับ
ภารกิจของผมในวันนี้คือการเดินทางไปจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม เพื่อซื้อที่ดินที่ถูกเขตชลประทาน ณ สำนักงานที่ดินจังหวัดอุทัยธานีสาขาหนองฉาง ซึ่งอยู่ห่างจากที่ตั้งของฝ่ายจัดหาที่ดินที่ สี่ทับสาม ประมาณ หกสิบ กิโลเมตร แม้จะเป็นการจดทะเบียนที่ดินเพียงแปลงเดียว และมีค่าทดแทนเพียง สองหมื่น กว่าบาท แต่ก็มีความยุ่งยากอยู่หลายเรื่อง เนื่องจากที่ดินแปลงนี้เจ้าของถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันหลายราย และทุกรายได้มอบอำนาจให้ตัวแทนมาจดทะเบียน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด อีกทั้งเรื่องการรังวัดมิได้เกิดขึ้นโดยการยื่นคำขอของผู้ถือกรรมสิทธิ์ในปัจจุบัน จึงเป็นการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมที่ต้องสวมสิทธิการรังวัดไปพร้อมกันไม่นานนักผมก็มาถึงสี่แยกใหญ่ของอำเภอหนองฉาง จุดที่เป็นเสมือนประตูสู่แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อ ที่หลายคนอยากหาโอกาสมาเยือนสักครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ศูนย์การเรียนรู้พืชเมืองหนาวแก่นมะกรูด ถ้ำเขาวง หรือหุบป่าตาด สถานที่ถ่ายทำละครชื่อดังอย่างนาคีเป็นต้นสำนักงานที่ดินจังหวัดอุทัยธานีสาขาหนองฉาง ตั้งอยู่ริมถนนสายหนองฉางบ้านไร่ ห่างจากตัวอำเภอไปไม่ไกล ซึ่งตามรูปแบบการบริหารงานของกรมที่ดิน อำเภอใดเป็นที่ตั้งของสำนักงานที่ดินจังหวัด หรือสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขา จะไม่มีสำนักงานที่ดินประจำอำเภออำเภอนั้น ดังนั้นอำเภอหนองฉางจึงเป็นอำเภอที่ไม่มีสำนักงานที่ดินอำเภอวันนี้สำนักงานที่ดินมีผู้มาใช้บริการบางตา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผมตรวจสอบแบบฟอร์มและเอกสารประกอบการจดทะเบียนที่นำมาอีกครั้ง เพื่อความถูกต้องก่อนจับบัตรคิว ผมขอเข้าพบหัวหน้าฝ่ายทะเบียนเพื่อแจ้งให้ทราบถึงความประสงค์ที่มาในวันนี้อีกครั้ง หลังจากที่ได้มีหนังสือนัดหมายการจดทะเบียนมาแล้วก่อนหน้านี้ ทั้งนี้หนังสือแจ้งนัดหมายดังกล่าว ถือเป็นสิ่งจำเป็นตามบันทึกข้อตกลงระหว่างกรมที่ดินและกรมชลประทาน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อการเตรียมความพร้อมของสำนักงานที่ดิน เอกสารที่ใช้ในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับวันนี้ได้แก่ คำขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมและการสอบสวนสิทธิประเภทแบ่งขายตามแบบฟอร์มทดหนึ่ง หนังสือสัญญาแบ่งขายที่ดินจำนวนสามฉบับ บันทึกการประเมินราคาทรัพย์สิน บันทึกถ้อยคำการชำระภาษีอากร รวมทั้งเอกสารหลักฐานที่ใช้แสดงต่อเจ้าพนักงานเพื่อประกอบการจดทะเบียน เช่น หนังสือแต่งตั้งผู้รับโอนแทนกรมชลประทาน สำเนาหนังสือจะซื้อจะขายที่ดิน คำขอรับเงินผ่านบัญชีธนาคารเป็นต้น ทั้งนี้ เอกสารประกอบที่ต้องนำมาแสดงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ยังขึ้นอยู่กับว่าในการจดทะเบียนรายนั้นๆ มีรายละเอียดและข้อเท็จจริงอย่างไร เช่น ในกรณีการซื้อขายที่ดินซึ่งเจ้าของที่ดินยังเป็นผู้เยาว์ เจ้าหน้าที่จัดหาที่ดินก็จะต้องนำคำสั่งอนุญาตให้จำหน่ายที่ดินจากศาลมาประกอบด้วย ไม่นาน ป้าเฉลิมพร ผู้รับมอบอำนาจจากเจ้าของที่ดินก็เดินทางมาถึง ขั้นตอนต่อไป เจ้าหน้าที่ผู้รับเรื่องจะดำเนินการสอบสวนคู่สัญญาและตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ในขั้นตอนนี้ เจ้าพนักงานที่ดินจะประเมินภาษีอากรที่คู่สัญญาต้องชำระ ตลอดจนค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม ซึ่งจะเรียกเก็บตามราคาประเมินทุนทรัพย์ของที่ดินแปลงนั้นๆ แต่การจดทะเบียนที่ดินรายนี้ เป็นการทำนิติกรรมแบ่งขายให้แก่กระทรวงการคลัง จึงได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมดังกล่าว ตามความในมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติการชลประทานหลวง พอศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เมื่อถึงเวลานัด คุณสมชาย ตัวแทนจากฝ่ายสินเชื่อของธนาคารผู้รับจำนอง ก็เดินทางมาพร้อมกับโฉนดที่ดิน และเอกสารการปลอดจำนอง เอกสารสำคัญที่ใช้ประกอบการจดทะเบียนปลอดจำนองได้แก่ หนังสือให้ความยินยอมจากผู้รับจำนองที่ลงลายมือชื่อผู้มีอำนาจ บันทึกถ้อยคำข้อตกลงปลอดจำนอง ตามแบบฟอร์มทดสิบหกของกรมที่ดินจำนวนสามฉบับ ซึ่งบันทึกถ้อยคำดังกล่าวนี้โดยส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จัดหาที่ดิน จะพิมพ์ข้อความและรายละเอียดต่างๆตามเนื้อที่ของที่ดินที่ต้องการซื้อและจะส่งให้แก่ผู้รับจำนองก่อนการนัดจดทะเบียนพร้อมกับหนังสือขอความร่วมมือในการปลอดจำนอง ในการแบ่งขายที่ดิน สิ่งที่จะต้องดำเนินการในเอกสารโฉนดที่ดิน นสสาม หรือ นสสามก คือการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการจดทะเบียนในครั้งนั้นในสารบัญจดทะเบียน และการแก้ไขรูปแผนที่ของที่ดิน ซึ่งในวันนี้ผมรับหน้าที่แก้ไขรูปแผนที่ในโฉนดที่ดินที่ถูกเขตชลประทาน การแก้ไขรูปแผนที่ในหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน หรือที่เรียกว่าการกันเขต ในความเข้าใจของผม คือการแก้ไขหักลดเนื้อที่ของหนังสือแสดงสิทธิ์ด้วยการวาดหรือเขียนรูปของที่ดินซึ่งถูกหักออกไป ลงในแผนที่ของหนังสือแสดงสิทธิฉบับนั้น เพื่อแสดงเนื้อที่คงเหลือของที่ดิน ภายหลังการแบ่งแยก เช่น การแบ่งขาย หรือแบ่งหักประเภทต่างๆ เมื่อผมได้ทำการกันเขตในรูปแผนที่ของโฉนดที่ดิน ทั้งฉบับผู้ถือและฉบับสำนักงานที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการแก้ไขเพิ่มเติมสารบัญจดทะเบียนให้ครบถ้วนถูกต้องตามประเภทของการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมในวันนี้ เมื่อการตรวจสอบเอกสารหลักฐาน และการประเมินภาษีของเจ้าหน้าที่ผู้รับเรื่องแล้วเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็จะออกใบสั่งเพื่อให้ผู้มาทำนิติกรรมนำไปยื่นเพื่อชำระเป็นค่าใช้จ่ายต่อไป สำหรับที่ดินแปลงนี้ เนื่องจากมีหนังสือมอบอำนาจจากเจ้าของที่ดินที่ยังไม่ได้ปิดอากรแสตมป์ เจ้าหน้าที่จึงคิดค่าอากรแสตมป์เพิ่มไปกับภาษีและค่าพยาน และเนื่องจากหนังสือมอบอำนาจในครั้งนี้เป็นการมอบอำนาจเพื่อให้กระทำการแทนในหลายเรื่อง จึงต้องปิดอากรแสตมป์จำนวน สามสิบบาท
สี
ตามที่กำหนดไว้ในบัญชีอัตราอากรแสตมป์ท้ายประมวลรัษฎากร
น้ำเงิน ลำดับที่สามเชิญที่ช่องบริการสองค่ะ
ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ผู้มาทำนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินต้องชำระ ไม่ว่าจะเป็นภาษี อากร ค่าพยานหรือค่าธรรมเนียม ซึ่งสำนักงานที่ดินได้จัดเก็บไว้ จะถูกส่งเป็นรายได้ของหน่วยงานราชการต่างๆ ทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และท้องถิ่น ตามที่กฎหมายกำหนด ในช่วงเวลาว่าง ระหว่างรอเจ้าพนักงานที่ดินตรวจสอบเอกสารหลักฐานและจดทะเบียน ผมมักใช้เวลาไปกับการสำรวจข้อมูลสิ่งต่างๆรอบตัวภายในสำนักงานที่ดิน เพราะคิดว่าข้อมูลเหล่านี้หลายอย่างสามารถนำมาใช้ประกอบการทำงานได้ไม่น้อย โดยเฉพาะหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการให้บริการประชาชนโดยตรงอย่างสำนักงานที่ดิน ซึ่งมักจะมีป้ายประกาศ หรือสิ่งพิมพ์ต่างๆ เพื่อช่วยสื่อสารให้ความรู้ความเข้าใจ แก่ประชาชนที่มาติดต่อ เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินจากโครงการชลประทานอุทัยธานี ในฐานะหน่วยเบิกจ่ายงบประมาณค่าจัดซื้อที่ดินสำหรับโครงการนี้ เดินทางมาพร้อมกับเช็คซึ่งเป็นเช็คขีดคร่อม และใบสำคัญการรับเงิน ซึ่งเป็นเวลาที่การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมใกล้แล้วเสร็จ ผมจึงแจ้งให้ตัวแทนเจ้าของที่ดินเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อแสดงต่อเจ้าหน้าที่การเงินสำหรับการลงลายมือชื่อในใบสำคัญ เมื่อได้มีการลงลายมือชื่อในใบสำคัญ ก็ถือได้ว่ากระบวนการทางด้านเอกสารเกี่ยวกับค่าทดแทนได้เสร็จสิ้นลงแล้ว เพราะขั้นตอนจากนี้เหลือเพียงรอให้เจ้าหน้าที่การเงินนำเช็คไปธนาคารเพื่อสั่งจ่ายให้แก่เจ้าของที่ดินโดยการโอนเข้าบัญชีเงินฝากที่เจ้าของที่ดินได้แจ้งไว้ในคำขอรับเงินผ่านบัญชีธนาคาร
ยอดยอดเงินของ แปลงนี้มีสองเอ่อสองแยก เก้าพันกว่าบาทแล้วก็ หมื่นสี่ รายละเอียดป้าลองดูตามนั้นนะครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้มีเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้ากับหนึ่งหมื่น
ทุกอย่างเรียบร้อยลงในช่วงเวลาบ่าย ตัวแทนผู้รับจำนองนำโฉนดที่ดินกลับไปเป็นหลักประกันตามเดิม หลังจากที่ได้ให้ความยินยอมในการปลอดจำนองเฉพาะส่วนเพื่อการแบ่งขายให้แก่กระทรวงการคลัง ผมเก็บสัญญาแบ่งขายฉบับผู้ซื้อพร้อมกับแผนที่รังวัดหรือรอเก้า เพื่อนำไปใช้ประกอบการขึ้นทะเบียนที่ราชพัสดุ ก่อนจะลาเจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดินและเตรียมเดินทางกลับ ภารกิจการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับวันนี้ได้เสร็จสิ้นแล้ว ผมขอบคุณป้าเฉลิมพร ผู้รับมอบอำนาจ และฝากขอบคุณไปถึงเจ้าของที่ดินทุกคน ที่ให้ความร่วมมือและเสียสละเวลาให้กับงานชลประทาน เพราะหากไม่ได้รับความร่วมมือจากบุคคลเหล่านี้แล้ว วิธีการจัดหาที่ดินอาจต้องเข้าสู่การเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งรัฐจะต้องสูญเสียเวลาและงบประมาณในการตรากฎหมาย รวมทั้งกระบวนการต่างๆเพื่อการเวนคืน ซึ่งจะส่งผลถึงความล่าช้าของงานก่อสร้างอีกด้วย